บทที่สาม วิลลี่อดมองไปยังพระพุทธรูปบ่อยๆไม่ได้ สีทองสุกปลั่งกับพระพักตร์อิ่มเอิบงดงามเหมือนจะแย้มสวนแต่ก็ไม่เชิงเสียทีเดียวจับตาชวนให้เพ่งพินิจแล้วก็เกิดความรู้สึกจับใจ เป็นพระพักตร์ที่อธิบายลักษณะไม่ถูก ไม่ยิ้มไม่บึ้งดูราวกับไม่มีอารมณ์ใดๆแต่ก็ไม่ใช่เย็นชาหรือซื่อทื่อดังประติมากรไร้วิญญาณ เธอชอบพระพุทธรูปองค์นี้มากหรือ ผมบอกไม่ถูก พระพักตร์ของท่านแปลกๆที่จริงตอนเด็กๆผมเคยเห็นพระพุทธรูปแบบนี้หลายครั้งในโบสถ์ โบสถ์ทุกแห่งมีพระพุทธรูปเหมือนโบสถ์พระคริสต์มีไม้กางเขน แต่ผมไม่ได้สนใจเพราะยังเด็ก จำหน้าตาท่านก็ไม่ได้ เพิ่งจะมีโอกาสพิจารณาพระพักตร์พระพุทธรูปตอนนี้เอง ในตาวิลลี่ยังจับอยู่ที่พระพุทธรูป ทำให้ผมเกิดความรู้สึกแปลกๆเหมือนในช่องอกในสมองของผมว่างๆอย่างไรชอบกล ว่างหรือ ตรีศักดิ์ถามพลางมองหน้าวิลลี่แล้วหันไปมองดูพระพุทธรูป เธอใช้คำว่าว่างทำให้ฉันนึกขึ้นมาได้ เขาหันไปมองดูพระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จับตานิ่งอยู่นานพลางกล่าวว่า จริงสิ มีคนเขาบอกว่าพระพักตร์พระพุทธรูปนั้นแสดงความว่างคือเป็นใบหน้าของคนที่หมดกิเลสหมดอารมณ์จิตใจว่างบริสุทธิ์ ตรีศักดิ์ยิ้มนิดๆสัพยอกว่า บางทีมองดูพระพุทธรูปอยู่นานๆเธออาจจะว่างขึ้นมาบ้างก็ได้กระมัง เธอเคยทำสมาธิได้มาแล้วไม่ใช่หรือตอนเด็กๆผมจำไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าผมเคยทำสมาธิไม่รู้ว่าผมเคยทำได้ยังไง วิลลี่ลุกขึ้นยืน ผมว่าผมควรจะกลับห้องเสียที เรื่องไปเมืองไทยถ้าเธอว่างและอยากจะไปด้วยก็บอกนะ เท็ดเองก็ไม่ได้ไปมาตั้งสิบปีแล้วนี่ บอกพ่อเธอด้วยว่าฉันชวน บางทีพ่ออาจจะสนใจ และเธอเองล่ะ ผมก็ อยากไปเหมือนกัน บางทีถ้าผมได้ไปผมจะชวนแกรนท์หรือแมรี่ไปด้วย แมรี่หรือ หล่อนเป็นเพื่อนรักพิเศษของเธอหรือเปล่า ตรีศักดิ์ถามยิ้มยิ้ม วิลลี่ยิ้มเช่นกัน ผมคงต้องแต่งงานกับเธอนั่นแหละครับ เขาลาตรีศักดิ์กลับไปที่ห้องแกรนนอนหลับอุตุอยู่บนเตียงของเขา วิลลี่ถอดเสื้อกางเกงแล้วก็ซุกตัวเข้าในผ้าห่ม พระพักตร์พระพุทธรูปยังติดตามมาติดตาติดใจ ดูเหมือนพระพักตร์อันสงบ ว่างของท่านจะลอยปรากฏอยู่ในสำนึกของวิลลี่ตลอดเวลา วิลลี่ไม่ได้กำหนดจิตใจตัวเอง แต่ทว่าจิตของเขาถูกบางสิ่งบางอย่างกำหนดให้ว่างวูบขึ้นมาในฉับพลัน มันวูบดิ่งลึกลงไป ลึกลงไป ไม่เห็นสิ่งใด ได้ยินแต่เสียงเหมือนมีคนเรียก แว่วมาไกลๆ เป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจนัก ในที่สุดการดิ่งนั้นก็หยุด พร้อมๆกับที่วิลลี่รู้สึกเหมือนตื่น แต่เป็นตื่นที่ไม่เหมือนตื่นจากหลับ วิลลี่ลุกขึ้นนั่ง ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือความฝัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อะไรกันแน่หนอที่เกิดขึ้นกับเขา เช้านี้พิมพ์ตื่นแต่ตีห้า เพราะจะต้องออกไปยังเรือนแรม เพื่อพบกับนักท่องเที่ยวคณะแรกที่เข้าพัก ตั้งแต่เมื่อวานนี้ และส่งพวกเขาลงเรือขึ้นไปอยุธยา ต่างใจตื่นเช่นกัน ต่างใจตื่นเช่นกัน เขาลุกขึ้นนั่งบนเตียง จะไปแล้วหรือจ๊ะ พิมพ์ ค่ะ กำหนดให้เรือออกเจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวไม่ทัน เช้ามืดรถคงไม่ติด ต่างใจปรารภ ขณะที่ภรรยาเดินไปเข้าห้องน้ำ พี่ต่างนอนต่อเถอะค่ะ พิมพ์ว่า พิมพ์เข้าห้องน้ำ แต่งกายเสร็จเรียบร้อย ลงมาข้างล่าง เดินข้ามไปที่ตึกใหญ่ทางระเบียงเชื่อม ซึ่งไรไปซึ่งใช้ประโยชน์เป็นทั้งทางเชื่อมตึกเล็ก เรือนหอของหล่อนกับต่างใจ และตึกใหญ่ และยังวางโต๊ะเก้าอี้เหล็กดัด ซึ่งเป็นทั้งที่พักผ่อนภายใต้หลังคาคลุมแบบศาลาอีกด้วย ที่ตึกใหญ่ คุณหญิงสมนัสตื่นแต่มืดลงมานั่งดูผู้คนทำงานอยู่ตรงชานหลังตึกตามเคย อ้าว พิมพ์ จะไปไหนแต่มืดล่ะ จะไปดูพวกแขกที่มาพักไงคะ เออ จริง ยายก็ลืมไป ทานอะไรเสียหน่อยสิลูก คุณหญิงสมนัสทำท่าจะเรียกเด็ก แต่พิมพ์ว่า ไม่ต้องหรอกค่ะ พิมพ์ยังไม่หิวเลย ไปทานเอาที่โน่นดีกว่า เพิ่งตีห้าครึ่ง ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็คงถึง พิมพ์ไปเลยนะคะ ตึกเก่าๆหลังนั้นกับที่ดินเกือบห้าไร่ ในที่สุดก็กลายเป็นเกรสเฮาส์หรือเรือนแรม แม้จะยังไม่ถึงกับสร้างเป็นโรงแรมใหญ่ ตามความตั้งใจของต่างใจ ก็เท่ากับทดลองดูก่อน พอสร้าง ซ่อม และจัดการติดต่อกับบริษัทท่องเที่ยวทางต่างประเทศเรียบร้อย ได้รับคณะนักท่องเที่ยวคณะแรก ก็ดูจะมองเห็นแต่กำไร เพราะโรงแรมเรือนแรมตามริมน้ำกำลังบูม ทั้งคณะนักท่องเที่ยวคณะนี้ก็ล้วนแต่เศรษฐี นี่ถ้าปล่อยให้ยายพิมพ์แต่งงานกับคนอื่นแล้วก็เสียดายแย่ พิมพ์ขับรถจากราชวัตรข้ามทางสะพานพระรามหก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงปากซอยเข้าไปยังเรือนแรมของหล่อน ปากซอยเล็กๆบัดนี้ขยายกว้างขึ้นพอให้รถยนต์ สวนกันได้ แต่กว่าจะขยายก็ต้องเสียเวลาติดต่อกับเจ้าของบ้านและเจ้าของที่ดินสองข้างซอยอยู่นานเหมือนกัน บางรายก็พูดยากต้องซื้อ บางรายก็พูดง่ายยอมเสียสละเพื่อส่วนรวม ซอยแคบๆจึงกลายมาเป็นถนนเล็กๆลาดยาง ที่สวนรกๆและตึกเก่าซึ่งเคยล้อมบริเวณด้วยรั้วลวดหนามกับต้นชบาบ้างผู้ระหงบ้างต้นไม้ต่างๆที่ขึ้นงอกงามเองบ้าง บัดนี้ล้อมรอบด้วยกำแพงฉาบปูน หน้าประตูมียามเฝ้าป้ายข้างประตูปรากฏตัวอักษรภาษาอังกฤษงดงามว่า พิมพ์เกสต์เฮาส์ เรือนลุงขจรยังคงอยู่ด้านหน้าแต่ดัดแปลงเป็นศาลาไว้ให้แขกนั่งพักผ่อนท่ามกลางหมู่ไม้ครอบครัวลุงขจรยกไปอยู่ทางด้านหลังของตัวตึก ที่ตรงนั้นสร้างเป็นครัวและที่พักคนงาน แต่ลุงขจรกับป้าบุญศรีได้อยู่ห้องที่แยกออกมาเป็นสัดส่วน ส่วนด้านข้างหนึ่งต่อเติมเป็นตึกสามชั้นเป็นห้องพักได้สิบห้าห้องสำหรับแขกที่ล้นจากตึกใหญ่ซึ่งพักได้เพียงสิบสองห้อง พิมพ์ขับรถจอดทางด้านหลังของตัวตึก มองเข้าไปในครัวเห็นกำลังชุลมุนวุ่นวายกับการประกอบอาหาร บางคนกำลังยกถาดอาหารออกมาพอดี เสียงป้าบุญศรีเร่ง เร็วๆเข้าเถอะ หกโมงแล้วบอกแขกเอาไว้ว่าอาหารตั้งโต๊ะหกโมงครึ่งเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก พิมพ์อดยิ้มไม่ได้โผล่เข้าไปทักทายป้าบุญศรีก่อนแล้วจึงขึ้นบันไดตึกไปห้องนั่งเล่น ซึ่งดัดแปลงเป็นห้องล็อบบี้ส่วนห้องรับแขกนั้นห้องใหญ่แปลงเป็นห้องอาหารห้องเล็กจัดเป็นบาร์สำหรับนั่งดื่มเหล้าหรือดื่มกาแฟตามอัธยาศัย ลุงจรอยู่ในห้องล็อบบี้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการนั้นเป็นเพื่อนกับต่างใจเคยทำงานในโรงแรมใหญ่ๆมาแล้วเป็นคนไทยชื่อนายเมืองแมนพวกฝรั่งจึงเรียกสั้นๆว่าแมน ดูเหมือนคณะท่องเที่ยวจะเตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วหลายคนอยู่ในห้องล็อบบี้มองออกไปเห็นอีกหลายคนกำลังเดินเล่นอยู่แถวสนามหน้าตึก ดูท่าทางจะสนใจกับทิวทัศน์กลางลำน้ำ บางคนก้มๆเงยๆอยู่แถวต้นกนิกาที่กำลังทิ้งดอกขาวพราวเกลื่อนใต้ลำต้น พวกที่อยู่ในห้องสิบกว่าคนยืนล้อมรอบแมนกับขจร ลักษณะการออกจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติอยู่ คุณพิมพ์มาแล้ว แมนบอกเป็นภาษาอังกฤษในทันทีที่พิมพ์ย่างเข้าประตู ชื่อของหล่อนทำให้ทุกคนรู้ทันทีว่าหล่อนเป็นเจ้าของเรือนแรมแห่งนี้ จึงหันมามองดูหล่อนเป็นจุดเดียวกัน อรุณสวัสดิ์ค่ะ ยินดีที่ได้พบกับพวกคุณ หวังว่าเมื่อคืนนี้ทุกคนคงจะนอนหลับสบายดี ผมสบายดี แต่มีอยู่บางคนคงจะไม่ค่อยสบายนัก หนุ่มอเมริกันจากนิวยอร์กตอบติดตลก ทำให้พิมพ์ประหลาดใจ ทำไมล่ะคะ ขจรเหลือบตาขึ้นมองภาพเหนือเตาผิงจำลอง สะดุดใจ สะดุดใจพิมพ์ทันที ยังไม่ทันถาม สุภาพบุรุษชราผมสีเทาแกมเงินผู้หนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า ภรรยาของผมเห็น เขาพยักหน้าไปยังรูปภาพขณะพูดต่อไปว่า เธอว่าเธอเห็นเด็กผู้หญิงเหมือนในภาพนั่น เอาอีกแล้ว ก็คุณทวดหายไปตั้งนานแล้วนี่นา ก่อนจะทำเรือนแรม ตอนที่ครอบครัวพิมพ์ยังอยู่ ตอนหลังๆก็ไม่ได้มีอะไรมากระตุกกระตากอีกเลยนี่นา ฉันเห็นจริงๆนะ ฉันตื่นขึ้นมาตอนดึก เห็นเด็กผู้หญิง แต่งตัว หน้าตาเหมือนในรูปนั่นเลย ยืนอยู่ในห้อง แต่เห็นประเดี๋ยวเดียว ถึงอย่างนั้นฉันก็ยืนยันได้ว่าฉันเห็น คุณสองคนนี้อยู่ห้องไหนคะ คุณแมน ห้องที่คุณพิมพ์เคยนอนนั่นแหละครับ ขจรตอบแทน ห้องนอนคุณทวดสีนวลนั่นเอง มิน่าล่ะ ไม่ใช่ฉันคนเดียวนะ คุณวูดก็เห็น คุณวูดคือมิสวูด เศรษฐีนีม่ายเข้าวัยชราเช่นกัน แต่กิริยาท่าทางยังกระฉับกระเฉง หล่อนว่า ฉันคงจะฝันไปนะ มันครึ่งหลับครึ่งตื่นชอบกล ฉันรู้สึกเหมือนเด็กผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่เคียงข้างตลอดเวลา ฉันเห็นเธอ แต่ฉันขยับเขยื้อนไม่ได้เลย จนกระทั่งหล่อนหายไปแล้ว ฉันจึงลุกได้ คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ บางทีภาพนี้อาจทำให้พวกคุณฝัน หรืออุปทานไปเอง พิมพ์ว่า แมนพยักหน้าเห็นด้วย แต่ขจรเงียบกริบ บางคนอุทานสนับสนุนว่า นั่นสิ แต่หนุ่มใหญ่คนเดิมหัวเราะ พลางสัพยอกว่า หรืออาจจะเป็นผีของท่านผู้นี้จริงๆก็ได้ คุณขจรบอกว่าเธอเป็นบรรพบุรุษของคุณพิมพ์ คุณกลัวหรือเปล่า คุณวูด มิสซิสวูดสั่นศีรษะ ฉันไม่เคยกลัวผี ฉันไม่เคยกลัวผี แม้จะแน่ใจว่าสิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่ความฝัน และไม่ใช่อุปทานแน่ๆ แต่ฉันก็ไม่กลัว เพราะคุณไม่ได้เห็นแบบเดียวกับที่ฉันเห็น ฉันเห็นด้วยในตาของฉันเองทีเดียว มิสซิสจวตชี้ที่ดวงตา ไม่ใช่ครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่ตื่นเต็มที่ทีเดียว เห็นเธอยืนอยู่ตรงมุมห้อง แม้จะไม่มีแสงไฟ ก็มีแสงจันทร์ เห็นเธอได้อย่างถนัดชัดเจนทีเดียว แต่เพียงแค่ฉันกระพริบตา เธอก็หายไปแล้ว ภรรยาผมไม่กลัว แต่เธอก็อยากขอเปลี่ยนห้อง มิสเตอร์สจวตกล่าวต่อ ทำให้คนอื่นๆหัวเราะขันขัน แม้แต่ตัวมิสเตอร์สจวตเองก็อดหัวเราะไม่ได้ เขากล่าวต่อ ถึงจะไม่กลัว เธอก็ไม่อยากนอนอยู่ในห้องเดียว ถึงจะไม่กลัว เธอก็ไม่อยากนอนอยู่ในห้องเดียวกับคนที่เธอไม่รู้จัก คงจะไม่ดีนัก ถ้าจะต้องตื่นขึ้นมาพบกับกันอยู่ตลอดเวลา ผมอยากได้ห้องด้านหน้าอยู่แล้ว สุภาพบุรุษผมบางเอ่ยขึ้น พลางพยักหน้ากับชายหนุ่มที่มาด้วยกันกับเขา เราไปนอนห้องนั้นกันนะ คลิฟ ฉันอยากพบกับสิ่งนั้นเหมือนกัน อย่างน้อยก็จะเป็นการพิสูจน์ว่ามันเป็นสิ่งที่มีจริงอยู่ในโลก ฉันเกิดมาอายุหกสิบเจ็ดแล้ว ยังไม่เคยพบหรือเห็นสิ่งนี้ด้วยตัวเองเลยสักครั้งเดียว จบบทที่สาม